คุณผู้ชมเรื่องนี้จบไปนะครับ อีกหนึ่งเรื่องโอ้โหลากยาวกันมา ต่อเนื่องเรื่องของฮั้วสวนะครับ โยงใยทั้งยื่นทั้งร้องทั้งฟ้อง
คือผู้ร้องกลายเป็นผู้ถูกร้อง
ครับ
ผู้ถูกร้องกลายเป็นผู้ร้อง
โอ้โห
ฮะ
ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อน แล้ววันนี้ก็ยังร้องกันอีกนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นกลุ่มสวสำรองไปยื่นที่ปปช.อยากจะร้องจริยธรรม 92 สว ที่ตอนนั้นเนี่ยไปยื่น ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ไปยื่นปปช.เนี่ยนะครับ ที่ให้สอบจริยธรรม ท่านรองนายกภูมิธรรม ท่านรัฐมนตรีทวีตอนนั้นนะครับ จนท่านทวีเนี่ยถูกสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่คุม DSI ตอนนั้นนะครับ
คือทางกลุ่มสวสำรองเนี่ยเขามองว่าการที่สวเนี่ยถูกดำเนินคดี
ครับ
แล้วก็ไปร้อง
อืม
นะให้ดำเนินการกับผู้ที่ทำตามกระบวนการกฎหมายเนื่องจากว่า DSI เนี่ย
ครับ
เขามีผู้มาร้อง
อืม
เขาก็ตั้งเรื่องแล้วเขาก็ดำเนินการสอบสวน
ครับ
ทันทีที่รับเรื่องดำเนินการสอบสวน 92 สว ก็เดินตะเวนร้องเลยร้องปปช.
เออ ครับ
ร้องศาลรัฐธรรมนูญร้อง
อืม
อันนี้แหละทางกลุ่มสวสำรองเขามองว่าอันเนี้ย มันไม่ถูกต้องตามจริยธรรม
อืม เหมือนใช้อำนาจไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมอันนี้คือเหตุผลที่ทางสวสำรองให้ไว้นะครับแล้วสัปดาห์ที่แล้วที่สวสำรองไปร้องเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่ามีอดีตผู้สมัครสวที่เป็นคนดังนะครับเป็นร็อกเกอร์ชื่อดังก็คือคุณเจี๊ยบพิสุทธิ์นะครับ
ใช่ ฮะ ล็อกอำพันธ์
ไปด้วยนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยมีการร้องเพลงนะครับ ให้กับการไปยื่นครั้งนี้แล้วก็เรื่องของการฮั้วสวต่างๆตอนนั้นชื่อเพลงว่า DSI ช่วยด้วยอันนั้นถือเป็นหนึ่งซิงเกิลนะครับวันนี้เนี่ยก็ไปร่วมยื่นร้องกับเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็เลยมา2เพลงเลยรอบนี้นะครับ2เพลงที่ว่าจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปฟังกันนะครับเพราะว่าเป็นเพลงเพลงหนึ่งอ่ะ
อ่ะ ก็ สมก็เป็นนักร้องอ่ะแต่ง
เหมือนแปลงมาจากเพลงดังๆของในอดีตยุค 90 ด้วยนะ
เองร้องเองแต่เอาท่วงทำนองในอดีตมา เอามาใช้กับเนื้อหาที่ตรงกับสิ่งที่แกดำเนินการอยู่
คุณผู้ชมก็ลองฟังดูนะครับว่าจะเป็นยังไงอ่ะฟังนะครับ
ดาดีดาวโดดาดีดาดีดาวโดดาดีดาดีดาวดีดาดีดาวอยากจะมี UFO จะได้บิน ไปหาเธอประมาณแบบนี้ครับแต่ปัจจุบันครับ UFO ลำนั้นนะครับได้บินไปถึงดาวอังคารฮะ แล้วก็มองกลับมาบนโลกใบนี้มีความรู้สึกว่ามันเอ๊ะมากเลยฮะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย เนื้อเพลงเป็นประมาณนี้นะครับ มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าเธอโกง โกงโกงโกงแล้วก็โกงมองจากดาวอังคารก็รู้ว่าเธอโกงเธอหัวแบบนี้ได้ยังไง อีกเพลงหนึ่ง เป็นแนวบลูส์ครับชื่อว่าเพลง ถ้าไม่ผิดอ่ะจะกลัวอะไรก็คือผมอยากจะให้ท่านสว นะครับทุกท่านอย่างที่อาจารย์นันทนาบอกว่าสว200ท่านเนี่ยตอนนี้ถ้าพร้อมให้การตรวจสอบก่อนแล้วก็อะไรที่มันยังเอ๊ะอยู่ก็ตรวจสอบก่อนก่อนที่พวกท่านจะไปตั้งองค์กรอิสระให้พี่น้องประชาชนได้มีความรู้สึกสบายใจ อีกเพลงนึงครับสองบรรทัดครับ จะกลัวทำไมไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวจะกลัวทำไมไม่ต้องกลัว ถ้าเราไม่ได้ทำผิด ถ้าเราไม่ได้ทำผิด ไม่ได้ทำผิดไม่ต้องร้อนตัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวก็ไม่เห็นต้องกลัวว่าใครจะมาตรวจสอบก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวคนดีความดีจะคุ้มครองพวกที่มาจากการโกงโกงโกงและก็โกงมาจากโพยเศษกระดาษ และก็กลายมาเป็นเศษสวะเศษสวะ มาจากโพยเศษกระดาษแล้วก็กลายมาเป็นเศษสวะเศษสวะเพลงนี้ไม่ได้พาดพิงถึงใครนะครับผมต้องการสื่อสารแล้วก็สนับสนุนความถูกต้องในสังคมและในประเทศไทยครับขอบพระคุณมากครับ
คุณเจี๊ยบพิสุทธิ์ก็ย้ำนะครับหลังร้องเพลงก็อย่างที่บอกไปไม่ได้พาดพิงใครต้องการสื่อสารและสนับสนุนความถูกต้องในสังคมให้โปร่งใสแค่นั้นเองนะครับ
การยื่นร้องครั้งนี้เนี่ยกลุ่มสวสำรองก็นำโดยพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้ว ก็ร้องต่อปปช.ขอให้ตรวจสอบจริยธรรมของพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรสวชุดปัจจุบันพร้อมกับกลุ่มสวรวม92คน หลังที่ก่อนหน้านี้สวกลุ่มดังกล่าวเนี่ย ยื่นร้องต่อปปช.ให้รองนายกภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยในฐานะประธานคณะกรรมการคดีพิเศษ และพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะรองประธานกรรมการคดีพิเศษให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เพราะมองว่าสวเนี่ยใช้อำนาจนิติบัญญัติแทรกแซง กระบวนการยุติธรรมเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
ครับ
และที่สำคัญ นักข่าวเนี่ยก็ถามว่า มันอาจจะไม่ทันการหรือเปล่าเพราะว่าการพิจารณาองค์กรอิสระจะเกิดขึ้นในวันที่ 30 พฤษภานี้ พลตำรวจโทคำรบกล่าวว่าตนคาดหวังปปช.จะรีบนำเรื่องนี้ไปพิจารณาและหากนำเรื่องเข้าที่ประชุมในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการดีจะเป็นการดีและคาดหวังว่าอยากให้สวชุดนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนจะมีการพิจารณาแต่งตั้งกรรมการองค์กรอิสระและคาดหวังว่าศาลรัฐธรรมนูญก็จะเร่งรีบเช่นกันอ่ะฟังเสียงของพลตำรวจโทคำรบ
การกระทำของทางสว ตัวจริงนะครับที่ท่านได้ ดำเนินการฟ้องร้องทางเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับทั้งที่ปปช.และก็ที่ศาลรัฐธรรมนูญ เนื่องจากว่าการกระทำเหล่านี้เนื่องจากท่านเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ท่านได้ก้าวก่ายฝ่ายราชการประจำไม่ว่าจะเป็นท่านรองนายกภูมิธรรมก็ดีท่านทวีก็ดีถึงแม้ท่านเป็นข้าราชการฝ่ายการเมืองแต่ท่านได้ดำรงตำแหน่งในฐานะเป็นประธาน คณะกรรมการคดีพิเศษและก็เป็นรองประธานคณะกรรมการคดีพิเศษ ซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการของการทำงานฝ่ายราชการประจำ และโดยเฉพาะทางท่านพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำท่านก็เป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษท่านอยู่ในฝ่ายของราชการประจำเพราะนั้นการที่ท่านมาก้าวก่ายหรือมาฟ้องร้องต่างๆเหล่านี้คิดว่าท่านได้ใช้อำนาจนะครับของความเป็นนิติบัญญัติของท่านนะครับมากระทำการเพื่อประโยชน์ของตนเองนะครับมันเป็นการกระทำผิดตามมาตรา 185 ของกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับโดยเฉพาะวงเล็บ1ซึ่งตรงนี้มันมีจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยครับมัน มีความผิดตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 111 วงเล็บ 7 ก็คือสามารถที่จะถือว่าหมดสมาชิกภาพเป็นข้อห้ามอันร้ายแรงของกฎหมายรัฐธรรมนูญเลย ถ้าซึ่งส่วนนั้นเนี่ยทางคณะสวสำรองก็ได้ไปฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งนั้นเราคิดว่า ความผิด ในกรรมเดียวกันนี้นะครับมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับ การความบกพร่องทางจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยเราก็เลยมายื่นเรื่องให้ทางปปช.เพื่อพิจารณาเกี่ยวกับ จริยธรรมของสวทั้ง 92 ท่านนะครับ ซึ่งในคำร้องของฉบับที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นนอกจากจะเป็นการร้องเกี่ยวกับขอให้เพิกถอนสิทธิ์ของสวทั้ง 92 คนตามมาตรา 185 วงเล็บ 1 ที่กระทำผิดแล้วเนี่ย ในชั้นนี้เราก็จะขอให้ทางศาลรัฐธรรมนูญได้โปรดพิจารณา สั่งยุติ บทบาทหน้าที่ของสว 92 คนเป็นการชั่วคราวก่อน
ส่วนเรื่องของคลิปเสียงที่มีการเสนอเงินนะครับเกี่ยวกับการเลือกสวจังหวัดนครพนมเนี่ยนะครับพลตำรวจโทคำรบก็บอกว่าคลิปเสียงเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้ถูกปล่อยออกมาจากกลุ่มสวสำรองนะครับแล้วก็เรื่องนี้คิดว่าน่าจะอยู่ในกระบวนการสอบสวนของ DSI นะครับเช่นเดียวกับรองนายกอนุทินชาญวีรกูลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เหมือนกันก็บอกว่าไม่รู้แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องคือจะพูดกี่ครั้งก็จะบอกว่าไม่รู้นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วไม่ได้มีหน่วยงานของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยถ้ามีเนี่ยก็ถึงจะเข้าไปตรวจสอบแต่เราไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะไปสอบสวนในเรื่องของคลิปนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงทางรองนายกอนุทินนะครับที่ออกมายืนยันในเรื่องนี้นะครับเอาไปฟังนะครับ
คือทั้งไม่ทราบ แล้วก็ ไม่เกี่ยวข้อง ไม่รู้จะพูดยังไง เรื่องสวกับผม มันเส้นขนานกันอยู่แล้ว ไม่มีความเกี่ยวข้องใด ๆ เลยนะครับ ก็ไม่ทราบว่า จะเอามาเกี่ยวพันจะถามกี่ทีก็ต้องบอกว่าไม่เกี่ยว
ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยจะมีการตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วยไหมครับ
นะครับ ไม่ตรวจสอบเพราะว่าไม่เกี่ยวข้อง นะครับ แล้วก็มันก็เป็นเรื่อง เสียงลือเสียงเล่าอ้างกันมาจนกว่าจะมีหลักฐานหรือมีผู้ร้องเรียนใดๆที่มีหลักฐานมายืนยัน และถ้ามันเกี่ยวข้องอย่างเช่นถ้ามันเกี่ยวข้องกับ ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยอันนี้เราก็ เพราะเราไม่ใช่มีหน้าที่สืบสวนสอบสวนอะไร กระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่ อำนวยการเลือกตั้ง ทุกๆอย่างทั้งสสสวเทศบาล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เกิดความเรียบร้อยซึ่งมันก็เรียบร้อยทุกครั้ง นะครับตั้งแต่ ผมเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มีการเลือกตั้งมาไม่รู้กี่ยกแล้วนะครับทั้งเลือกตั้งซ่อมเลือกตั้ง นายกอบจ. นายกท้องถิ่น นะครับสส ก็ทุกอย่างก็ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะที่ ส่วนที่ พรรคของผมส่ง แล้วก็แพ้ไม่เห็นมีใครพูดเลยทำไมไม่บอกว่า ผมใช้อำนาจกระทรวงมหาดไทยถ้าเกิดใช้ถ้ามันมีอำนาจเช่นนั้นจริงบันดาลอะไรได้จริงฮะ ที่นครศรีธรรมราชผมต้องชนะสิครับ นี่ก็แพ้ตั้งโอ้โหเป็นหมื่นคะแนน
ทางรองนายกอนุทินนะครับยังพูดถึงการฟ้องนางกุสุมาลวตีโกมุตอดีตผู้สมัครสวนะครับที่ออกมายื่นนะครับแล้วก็มาทำให้พรรคเสียหายเนี่ยนะครับมีการใส่ร้ายบิดเบือนพรรคบอกว่าตอนนี้เนี่ยทนายความของพรรคเนี่ยก็ดำเนินการแล้วเรื่องอยู่ที่ศาลแล้วคุณอนุทินใช้คำนี้เลยนะครับว่าเรื่องอยู่ที่ศาลแล้วก็ต้องหุบปากแล้วนะครับหมายถึงคุณอนุทินจะไม่พูดแล้วนะครับปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมไปนะครับ
<laughs> บ่ายวันนี้นะฮะ คือนางกุสุมาวตีเนี่ย ก็ ดอดใช้คำนี้แล้วกันเพราะแกไม่แจ้งสื่อ
แอบไปที่สภานะฮะ
แต่ก็ไม่พ้นสายตาสื่อ ก็เดินทางมายื่นหนังสือต่อสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเพื่อร้องจริยธรรมนายอนุทินชาญวีรกูลโดยเดินทางมาแบบไม่แจ้งสื่อมวลชนประจำสภาล่วงหน้าแต่ปรากฏว่าสื่อประจำรัฐสภาได้บังเอิญไปซื้อกาแฟแล้วเจอพอดี นางกุสุมาวตีเนี่ยก็บอกว่าวันนี้เนี่ยแมวไม่อยากดังจึงแอบมายื่นร้องจริยธรรม นายอนุทิน ในฐานะสสและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและจะยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินรวมถึงปปช.ด้วยพร้อมบอกว่าเอาให้หายซ่าไปเลยรู้จักแมวน้อยไปพร้อมยืนยันว่าไม่มีถอยแมวนี่คือชื่อเล่นของคุณ
กุสุมาลวตี
กุสุมาวาตีฮะ
แล้วก็คุณอนุทินก็ชื่อเล่นว่าหนูนะครับก็เลยเหมือนเป็นแมวกับหนูในตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับคุณผู้ชม
ฮะ <laughs>